โอเคครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บูธ MG ครับ
นวัตกรรมแบตเตอรี่และมอเตอร์ไฟฟ้า
ก็
สำหรับรถยนต์พลังงานไฟฟ้า 100% MG
จริงๆแล้ว ผมว่าทุกคนน่าจะรู้เกี่ยวกับ MG
ก็ได้มีการใช้ระบบช่วยในการขับขี่อัจฉริยะ
อยู่แล้วแหละนะว่าเป็นอย่างไรนะครับผมก็
เพื่อทำให้การขับขี่ของคุณ
ลองดูแล้วกันว่า
มีความสุขที่สุด ระบบช่วยในการขับขี่อัจฉริยะ
รถแต่ละคันแต่ละคันมัน
เป็นระบบรักษาเป็นระบบ
น่าจะหาได้นะน่าจะหาได้
ความปลอดภัยกับผู้ขับ
<laughs> เพราะว่าไม่ได้เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะไม่ได้เป็น
ซึ่ง MG ได้เล็งเห็นและให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ด้วยมาตรฐานความปลอดภัยที่เหนือกว่า
ที่ผมจะมาดูอ่ะโอ้ยพูดไม่ออก <laughs> นะครับนี่
มีความ อีกทั้งยังช่วยลดอุบัติเหตุและยังทำให้ผู้ขับขี่นั้นมีความมั่นใจ
อ่ะเราให้ดู MG HS
การทำงานของระบบช่วยในการขับขี่อัตโนมัติ
ที่เป็น Hybrid Plug-in นะครับนี่
เป็นการช่วยลดข้อผิดพลาดสำหรับผู้ขับขี่ ซึ่งเป็นปัจจัยหลัก
ครับเป็น
ในการทำให้เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน
MG HS phev นะครับผมเป็นรถไฟฟ้า
อีกทั้งยังทำให้รู้สึกมั่นใจ โดยระบบจะแจ้งเตือนผ่านสัญญาณเตือนในระบบต่างๆอาทิเช่น
ที่มาแรงในยุคนี้เลยทีเดียวคือ โอ้ค่อนข้างที่แบบ
ระบบแจ้งเตือนเมื่อรถออกนอกเลน
น่าสนใจทีเดียวนะครับผม
ระบบควบคุมรถเมื่อรถออกนอกเลน
ของ MG HS นะครับ นะ
ระบบควบคุมรถให้รถอยู่ในเลน
ครับ
ระบบควบคุมความเร็วเมื่อรถใช้ความเร็วต่ำ
นี่แล้วเครื่อง
และระบบแจ้งเตือนการเปิดประตู
โดยระบบช่วยการขับขี่อัตโนมัติ MG ได้ถูกติดตั้งไว้ใน
นะ
New MG HS Plug-in Hybrid New MG HS New MG Extender และข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับรถยนต์
ไปกัน ต่อ
New MG